ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ เอ่ออเมริกาโน่เย็นจากบอนอโรมานะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีกาแฟบอนอโรมา น้ำแข็ง น้ำเย็น แล้วก็น้ำร้อน แก้วชิม ไซส์สี่ออนซ์แบบนี้นะคะ สี่ออนซ์แบบนี้ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ บีกเกอร์ แบบนี้ แล้วก็แก้วตวงไซส์เล็กแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาวิธีทำกันนะคะ เราก็ใช้บอนอโรมา สองช้อนชาค่ะ ตวงน้ำร้อน ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร ก็คือขอบประมาณนี้ ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็เทลงไปในภาชนะตวงคนให้ตัวกาแฟละลาย ไม่เป็นเม็ดก่อนนะ
อืม
คนผสมให้ตัว เอ่อ เม็ดกาแฟนะคะ ละเอียดผสมเข้ากับน้ำแบบนี้ แล้วก็เติมน้ำเย็นอีก แปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ แปดสิบมิลลิลิตร เราก็ตวงอย่างนี้ใช้ถ้วยแบบนี้ สี่สิบสองครั้งนะคะ นี่นะคะ สี่สิบมิลลิลิตร แบบนี้ ก็ทั้งหมดเป็น สองครั้งก็คือ แปดสิบมิลลิลิตร คนให้เข้ากัน แล้ว
อ่ะ
ค่ะวิธีเสิร์ฟให้ลูกค้า อันนี้เป็นอเมริกาโน่เย็นนะ เราก็ตักน้ำแข็ง สักเล็กน้อย สักสองก้อนแบบนี้ แล้วก็รินตัวกาแฟอเมริกาโน่เย็นให้ลูกค้า ประมาณนี้ค่ะ ครึ่งแก้ว อันนี้ก็เสิร์ฟเป็นอเมริกาโน่เย็นค่ะ จากบอนอโรมา